สวัสดีครับ น้ำทิ้งไหลไม่หยุด ท่อน้ำทิ้งไหลไม่หยุด ขณะซัก น้ำไหลเข้าเครื่อง แต่น้ำไหลออกท่อน้ำทิ้งไม่หยุด เกิดจากสาเหตุอะไร เข้าไปที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ จะมีวิธีแก้ไขครับ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ คลิกคำว่าซ่อม เข้าไปที่หมวดเครื่องซักผ้าครับ จากนั้นก็เข้าไปดูคลิป น้ำทิ้งไหลไม่หยุด น้ำไหลไม่หยุด ออกท่อน้ำทิ้ง มีกิ๊บติด แอล จี หกจุดห้า กิโล คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะมีคลิปนะครับ วิดีโอให้ชมนะครับ แล้วก็มีข้อมูลให้อ่านตรงนี้ด้วยนะครับ ผมกำลังทำคลิปวิดีโออาการไม่สามารถเก็บน้ำได้นะครับ คือน้ำจะรั่วออกท่อน้ำทิ้งนะครับ คือไม่ไหลแรงแบบนี้นะครับ ในกรณีที่มีกิ๊บติดหรือเหรียญติด น้ำจะไหลเร็วนะครับ ติดอยู่ที่ลูกยาง ลูกยางที่ปิดน้ำตรงมอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับ ตรงท่อนะครับ แต่ในกรณีถ้าหากว่ามันเป็นน้ำหยด หยดออกท่อน้ำทิ้ง คือมันหยดไปเรื่อยๆ ในกรณีที่เราจะแช่ผ้าเราไม่สามารถแช่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันจะค่อยๆหยดออกไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นอาการนั้นมันจะไม่ใช่กิ๊บติด แต่มันจะเป็นพวกตะกรันนะครับ ที่เกาะอยู่ที่ลูกยาง ผมมีวิธีล้างตะกรันออก แล้วก็ชุบชีวิตลูกยางให้กลับคืนสู่สภาพปกติได้ครับ คาดว่าจะออกได้ประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนนี้นะครับ เป็นการชุบชีวิตลูกยางที่เสียรูปนะครับ ให้กลับมาใช้งานได้ หรือพวกที่มีตะกรันติด ผมมีวิธีจัดการกับพวกลูกยางเหล่านี้ให้กลับสู่สภาพเดิมได้ครับ ถ้าใครอยากได้รับข้อมูลงานซ่อมจากผมได้โดยตรง ก็มีวิธีที่จะทำได้ง่ายๆดังนี้ครับ ท่านที่มี Facebook นะครับ ก็คลิกถูกใจตรงนี้ ผมจะสามารถส่งข้อมูลงานซ่อมที่ผมทำเสร็จให้คุณได้โดยตรงทันทีเมื่อผมทำเสร็จ หรือจะคลิกติดตามที่ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือจะคลิกติดตามที่ตรงนี้ก็ได้ครับ ที่คลิปวิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่เลยนะครับ หรือที่ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็สามารถคลิกติดตามได้ ถ้าท่านคลิกติดตามหรือถูกใจเพจ ท่านก็จะสามารถได้รับข้อมูลงานซ่อมจากผมได้โดยตรงเมื่อผมทำเสร็จครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ